ไอ้เหี้ยอยากโดนกระทืบอ่ะทำไงดีวะเพื่อนเจ็ด เหี้ย ทำไงดีวะ
พี่โจเอาเท่าไหร่พี่
เดี๋ยวโอนให้เลข552 แสน
อยากเฟี้ยวอ่ะ
กี่บาทนะ
เดี๋ยวค่อยเอาคืนที่พี่ไม้แสน
มีวะสดๆแถวเนี้ยมีวะ
พิมพ์มาได้ป่ะผมไม่ได้ยิน
มีเหรอ
พี่เบา
ไอ้พวกสดๆนี่กูอยากเจอนะจริงๆอ่ะ เดี๋ยวกูจะดับฝันแม่งให้หมดเลยไอ้พวกเฮียเนี่ยเพื่อน กูชอบนะพวกมั่นใจในตัวเองเนี่ยกูชอบ
ใครบ่นอะไรวะเพื่อนไอ้เหี้ยแฮมเหี้ยไม่รู้
เสียงเฮียนี่ก็น่ารำคาญตัวแรกเลยนะเอาแค่นี้ก่อนเลยเอาแค่นี้
มารยาทมารยาท
กลัวจัดเลยว่ะเพื่อนไอ้เหี้ยเขาน่ากลัวจัด
เอาแค่นี้ก่อนเลย
เนี่ยกูเห็นพูดอะเสียงตัดตลอดอะ
เดี๋ยวเย็นน้อง
เหมือนมึงอ่ะไอ้เหี้ยเลียไปเหอะไอ้สัตว์
เลียไปเถอะ
เรียกแผล
กูเลียใครอ่ะกูด่าหมดกูเลียใครอ่ะ เลียใครอ่ะ
คุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์
เลียใครอ่ะเลียใครครับเลียใคร เลียใครคิงไซหรือซันจูดี เลียใครดี เรียกมาเลยกูด่าหมดครับไอ้โง่ กูไม่เคยกลัวพวกมึงด้วยกูบอกให้ได้ทุกตัวเอาว่า18 18เอาเปล่า
พี่ชาร์คพี่ชาร์ค
ไม่กล้าก็ยุบแกงไปไม่กล้ายุบแกง
เอาเปล่าเอาเปล่า
อะไรนะ
ต้องเปลี่ยนทรงผม
ไม่กล้าไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอก
คนไหนวะ
ไม่กล้าหรอก
อยากเล่น18 18เฉยเหี้ยคนรู้กู30อยากเล่น18 18
วิ่งกระจอก
เอาก็เสือกมาเล่นเลยไม่ใช่เหรอก็เสือกเองไม่ใช่เหรอ
ตอนทำไม่คิด
เสือกเองไม่ใช่เหรอ มึงอยากมีบทเองไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยโง่
อยากมีบท
ไอ้ควาย ตัวโง่เลยเหี้ยไม่กล้าก็บอกไอ้น้อง ไม่กล้าก็บอกไม่กล้าก็บอกไอ้เหี้ยกากไม่กล้าก็บอกไอ้โง่
มันกลัวมันกลัวเพื่อนไม่กล้าหรอก18 18ไม่กล้า
เหี้ยทรงเยอะจัด
แล้วมันก็จะอ้างว่าผมมีสม
ไอ้เหี้ยอ้างไอ้ควายไอ้เหี้ยอ้างไอ้ตัวอ้าง
ครับคนเก่ง
เลิกเล่นน่าเกลียดก่อนเถอะแก๊งมึงอ่ะ
ว้ายใจเย็นๆไม่เอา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 ใจเย็นๆไม่เอา
หรอครับพี่
ฮัลโหลครับพี่ครับพี่เก่งที่สุดแล้วครับ
ไม่เอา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 
พี่เก่งแล้วครับ
จัดเลยครับพี่
ปัญญาอ่อนปล่อยผ่าน
ที่สุดครับ
ปัญญาอ่อนปล่อยผ่านแล้วกัน
ปัญญาอ่อนผมก็ปล่อยผ่านครับ
เอ้ย
แค่ไม่ได้ยินเสียงเลยได้แต่กลิ่นเนี่ย
เห็นเว้ย
เลียใครดีวะเพื่อนเจวันนี้เราไปเลียคิงไซป่ะให้ไม่ตีเราป่ะเพื่อนเราไปเลียป่ะเพื่อนเฮ้ยผมไม่เอาผมกลัวไม่เอาไม่เอาครับผมไม่เล่นผมไม่ตี
เดี๋ยวไป
ผมไม่เล่นครับ พี่คิงไซผมไม่เล่น
เพื่อน
ไม่ฟังครับไม่ฟังไม่ฟังแล้วคิงไซไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง
เพชร
ว่าไง
ผมยืมรถไปรับเพื่อนแป๊บนึงนะพี่
ได้ได้
เห็นเพื่อน
เดี๋ยวผมมานะพี่แป๊บนึง
เออมือคือมึงทำพี่กูเหรอเฮ้ยมึงทำพี่กูเหรออ๋อมึงทำพี่กูเหรอ มึงทำพี่กูเหรอ ไอ้เหี้ยทำทรงพระเอกจัดโดนกูตีไปเดียวตายเลยโง่เลยทีนี้ เป็นตัวโง่ไปเลยทีนี้อ้าวเป็นงั้นไปอีก
ตัดพูดไม่จบเลยอะ
เออ
วิ่งมาคนเท่
กำลังจะงับปากเลยเหี้ยแอะ อะไรวะน่าไอ้พาตัด
เหี้ยจัด
ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว
ทำอะไรก็รับชะตากรรม อยากโดนจังเลยอยากโดนจังเลย
ข้ามติดตาจีกันเนี้ยถ้าพี่กูเอาแดะ
ไม่ได้ให้บทแต่อยากมีบทเฉย
บ้า
จะเขียนสคริปต์ให้เขาพูดอะไร
อันนี้ไม่ยืนทำอะไรกันเนี่ย ไอ้เบย์ยืนทำอะไรกันเนี่ย มานั่งเล่นเหรอหรือว่ายังไง
แวะมาบ้านนะแวะมาบ้านนะพี่เพชรแวะมาบ้านนะ
โอเคคุยกันได้คุยกันได้ ยืนรอแล้วกูรู้แค่นั้นแหละ
รอกุญแจอยู่นะครับ
ก็บอกไปดีว่ามาปั๊มกุญแจอยู่ตอนนี้
กูรอปั๊มกุญแจอยู่แล้วไม่ต้องเรียกเขามาเปิดให้
เพื่อน
ไงพี่
สุดพร้อมแล้วเหรอเพื่อน
ใช่พี่
จะชุดนี้ต้องใส่โม่งไม่ได้เพื่อนเราต้องใส่นี่เพื่อน
เพื่อน
มา เขาเรียกอะไรใช่ปะหรือว่ายังไง
ไม่รู้สบายเลยมันมาถามเนี่ย มีอะไรไม่รู้อะไรสักอย่าง
ยังไม่ได้เรียกนะพี่หาทำอย่างอื่นนะ
พามาแล้ว
คนวายอยู่โซโคอ่ะ
พี่เต้ไปเดี๋ยวพี่
เนี่ยครับ
ไม่เป็นน้อง ไหน
อ่ะปัดที่
เกงมึงทุเรศจังวะ
อะไรนะเพื่อน
เกงมึงทุเรศจังวะ
อะไรนะ
ใส่กางเกงถูกเลขปะเนี่ย
ถูกดีของกู
เกมทรงมึงได้อยู่นะเพื่อน
เลขอะไร
กูแรงไหมเพื่อน
216
มึงได้
กูว่า216เพื่อน
สีมึงมันดูจางๆวะ
เออกูดูจางๆว่ะเลขอะไรอ่ะ
อย่าจิ้มผิดนะ
ไม่216ก็214 215เนี่ยสักอย่าง
ส่งมึงได้อะเหมือนพวกขี้แพ้ชวนตีอะส่งมึงอะ
ก็ว่ากูแกเกิน
ขี้แพ้ชวนตีจริงเพื่อน มึงกาจริง
เฮ้ยเพื่อนไอ้เจสหน้ามึงเสียวะเวลามึงโดนแก๊งเล็กกระทืบอะเพื่อนหน้ามึงเสียวะเพื่อน เสือกเรื่องของคนอื่นเขาอะมึงก็ต้องโดนกระทืบป่ะวะเพื่อน
ไหนเพื่อน
มึงไม่มีมารยาทมึงก็ต้องโดนวะเพื่อน
ไหนเพื่อน
จริงเพื่อน อย่าไปทำใครเขานะเว้ยเพื่อน สันดานเนี้ยไม่ค่อยดีเว้ย
อย่าไป
สังคมโลกเขาไม่ต้อนรับเว้ยพวกสันดานเนี้ย
ไบร์ทเป็นชุด
เดี๋ยวไปปรับปรุงตัวแก้ไขเพื่อน
ไอ้เจ็ดมึงปรับปรุงตัวนะอย่าทำอีกนะไม่เอานะ
เดี๋ยวเพื่อน
เป็นชุด
นี่ไม่เอานะเพื่อน
ไม่เอาเพื่อน
เอาแล้วเพื่อนไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเพื่อน
เจ็ดพอเพื่อนเจ็ด พอแล้วเพื่อน
เอาแล้วเพื่อน
พอแล้วเพื่อน
มอบแล้วเพื่อนมอบ
พอ
ทำเสียงงอมทำไมเนี่ยเพื่อน
พอแล้วเพื่อน
งอมจริงงี้
พอแล้วเพื่อน
น้องเอ้ย
พอเพื่อน เบาเพื่อนเจ๊เพื่อนเบาเพื่อนเบาเพื่อน
ร้องจริงเงี้ย
เจ๊เพื่อน
6อะไร
กะปะจิกะกะปะกิกะกิกะกิ
อะไรนะพี่
กะปะจิกะ เอาตัวดีๆมาพูดกูหน่อยก็ไม่ได้นะเอาตัวแบบเสียงม.4 อะมาพูดกูเพื่อน เฮ้ยมึงแทงกูทำไมวะ
เมมจอดอ่ะเมมจอดอ่ะ
มึงแทงกูทำไม กูหลอกมึงกูไหม เออเฮียแทงกูไหม แบบว่ามันหลุดปะเอาเสียงนี้มาคุยกู ไอ้เฮียรั่วจริงไอ้เฮียเนี่ยหลุดเลยกูยืนฟังแม่งตอนแรกกูเอ้ยไข่คุบไข่เขาพูดเฮียอะไรวะ
เอ็มพี่ด้วยนะพี่ เฮ้ยพี่ต้องแทงผมเลย
เออ
แทงผมทำไม
เฮ้ย
ทำพี่อยู่ไอ้สัส
เจ๊เบาเพื่อนเบาเพื่อน เบาเพื่อน
อาจจะ
กูตีมันเสียงตัดไปสองรอบอะเพื่อนกูตื่นมากูโดนชุบแล้วกูตื่นมากูตีมันตัดไปอีกรอบนึงอะเพื่อนมันร้องอย่างไอ้เหี้ย
จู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 
ดูเดี๋ยวเนี่ยเสียงเหี้ยนี่แหละเสียงเหี้ยนี่แหละเพื่อนดู
อะไรวะ
เสียงเหี้ยนี่แหละเพื่อน
รำคาญว่ะปรับวงกระซิบไม่เป็นเหรอวะไอ้เหี้ย
มึงก็ไปที่อื่นเนี่ยน้อง
เสียงนกเสียง
มึงมีฟังเหี้ยอะไร
ไม่มี น้องไอ้สัตว์มึงกูไม่มีหรอกไอ้เหี้ย
เอ้ากูไม่ได้บอกว่ามึงเป็นน้องกูนะกูเรียกมึงว่าน้องเฉยๆแต่สรรพนามไง น้อง
ใจเย็นเคยเล่นไม่ต้องรับแล้ว
ไม่ฟังลูกพี่วะน้อง ฟังลูกพี่หน่อยเด็กน้องไอตัวเดินไอเด็กเดินฟังหน่อยน้อง ไอเดินฟังคนในแก๊งนะเว้ย
มึงเด็กเดิน
เด็กเดินกูก็เตะหน้ามึงได้อะเอาง่าย
ก็มาเตะดิ
กูเตะไปแล้วไงเมื่อกี้ที่กระลาดไง
ไอเซนไม่ต้องวัดแล้วไม่ต้อง
เตะแล้วหมดปะล่ะ
หมดปะหมดปะกูถามว่าหมดปะรอบแรกหมดปะ หมดปะมึงตอบ
น้องไม่ต้องบัฟแล้ว
เออ
เลนไม่ต้องบัฟแล้ว
จะไปบัฟเขาทำไม
เดี๋ยวไปวัดกันในไฟดีกว่า
เออจริงไอ้เหี้ย
อย่าลืม
พี่มึงหน่อยเด็กเดินไอเด็กถือแกงจืดไอ้เหี้ย มึงเตรียมนี่นะต้มเลือดหมูไว้ให้ลูกพี่มึงแดกตอนเช้านะไอสัตว์ตอน7 โมงอ่ะเดี๋ยวปรุงให้เขานะเผ็ดหวานไอ้เหี้ย เดิน
ไอเกมเราไหวอยู่แล้วเฮียเรา30มัน18เราไหวเพื่อน
เออไหวเพื่อน
ร้องอีกแล้วพี่เขาร้องอีกแล้วว่า
เอาดิไอ้ยังเดี๋ยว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 
เฮียหาจริง
คนแก่หัวล้อวะ
หาจริงไอ้เฮีย
ไอ้เฮีย
เออเราไหวเพื่อนในเกมเราไหว
เกมไหวเพื่อนเกมอย่าร้องเพื่อนไหวเพื่อนไหวเพื่อน
ชิวชิวชิว
ไหวชิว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 
เอาเยอะกว่าเราไหวเฮีย
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว
ไอ้เด็กสุดในแก๊งเรานี่ก็เสียงใหญ่กว่าแม่งปะไอ้เหี้ยน่ะไอ้เหี้ย
กับไบแล้วไบเด็กสุด
เรื่องของกูอะเรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึงอะ
ร้อนร้อนร้อน
ได้ยินเสียงคนบ้าร้องว่ะไอ้เหี้ย
เออไม่เอา
เบาเพื่อนเบาเพื่อนเจนเบาเพื่อนเจน
ปั่น
หาจริงไอ้เหี้ย หาจริง
ไม่เอาเพื่อนเดี๋ยวยืนเยี่ยวแตกเพื่อนแล้วเพื่อนเดี๋ยวโดนด่าเยี่ยวแตกเพื่อนไม่เอา
อีร้อน ร้อนเฉย ไอ้เหี้ย
มันคุมอารมณ์ไม่อยู่พี่
ทำเป็นยืนเนียนอยากโดนแทง
นักเรียนทำไมไม่มาโรงเรียนฮะเล่นเกมใช่ไหม
ว่า
ได้หนูนึกว่าจะได้ขับคันนู้น
แก๊งมันยังคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยด่ายัง
ปีศาจกินสามศพ
ด่ายังคุมตัวเองไม่ได้เลยสัตว์ไอ้เหี้ย เด็กน้อยเพื่อน
เอออะไรพี่เจ๊พี่เบาเพื่อน ไม่มันเพิ่งเปิดโลกกันไงล่ะเพื่อนชิวเว้ย คนมันเพิ่งเปิดโลกกูเข้าใจได้มันตื่นเต้นอยู่แล้วเว้ยครั้งแรก
ไอ้เหี้ยด่าก็มั่ว ด่าก็ แบบ
ในกระดาษนี่หลุดใส่กูแบบหลายรอบจัดแต่กูแบบกูไม่ด่าแม่งเลยกูด่าปกติไอ้ที่นี่เขาแบบเปิดมาเลยแล้วมึงเป็นอะไรอ่ะแล้วเป็นอะไรอ่ะใส่กูอย่างเงี้ย
ตัดตลอดนะพี่นะตัดตลอดนะ
เออแม่งเซ็นเซอร์กูตลอดเลยอ่ะทำไงได้วะเนี่ย
เหี้ยหาจัด ไอ้เหี้ยโคตรหา
ตลกเลย
เดี๋ยวเราวัดเว้ยวัดไฟเว้ยเตรียมเพื่อนเอาฟัดไฟต่อไป
เอ้ย18 30เพื่อนไหวไหวเพื่อนไหว18 30ไหวเพื่อนไหววัดไฟเดี๋ยวขอวัดไฟเดี๋ยว
เอ้ยอย่าร้องดิมึงอย่าร้องดิเกมมึงอย่าร้องดิเฮีย
โทษเพื่อนโทษ
อย่าร้องดิเฮียรับไม่ได้เหรอ เกมอย่าร้องพี่
กูก็กลัวเพื่อน
Jackeyy
เกมไม่เอาเกมไม่ขาสั่นเพื่อนไม่เอา
เดี๋ยวเซ็นเซอร์อีก
เกมอย่ากลัวพี่
เกมเราชิวเพื่อน30เราชิว
แพ้เพื่อนเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
ใช่เหรอ หลุดอันนี้ด้วยเหรอ
ปะ
เซตเลยเหรอเซตแซ่เลยเหรอ เซตแซ่เลยเหรอ ชัวร์ปะเนี่ยอันนี้ชัวร์เปล่า
พี่ยังหาจริง
ชัวร์เปล่าไหนตัดคลิปให้ดูซิไหนตัดคลิปลง Discord ให้ดูซิ
เหมือนกันเป๊ะเลย
ไหนตัดคลิปให้ดูซินาทีที่เท่าไหร่ อย่าไปกล่าวหาเขามั่วนะไม่มีหลักฐานนะไหนเดี๋ยวผมกดย้อนให้ดูผมกดย้อนให้ดู ทวิช
ต้ม
ทวิช
ง่าย
ทวิช
ถามว่าเพิ่งจบวันเดียวถามว่าได้ฟาร์มยัง ไม่เป็นไรติดลบได้เรื่อย
ควยมาเยอะจัดโอ้ ไหนวะ
น่าเกลียดนะไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยเนี่ย
แล้วมันไม่
ไหนอะ
เหี้ยโง่จ้าเหี้ยโง่
ไหวป้ามึงไหวเปล่าปิดกูลงยังปิดกู
ผมมาละ
อยู่ร้านน้อง
หายเน่าแล้วเหรอ
หายแล้วพี่เขาด่าละเขาด่าละ อยู่ไหนกันพี่สภาปะ
ปา
วายตัวกากเลยนี่อย่าวิ่งโง่ไอ้สัตว์วิ่งโง่ไอ้สัตว์ฮะไอ้เด็กเหี้ย
พี่ไม้
ไอ้ชาติหมา
ไม้
ทำเหี้ยอะไร ทำเหี้ยอะไรไอ้น้องฮะ
ว่า
ตอบดิไอ้สัตว์ตอบดิ
เรียกว่า
เหี้ย เหี้ยไหมไอ้สัตว์เหี้ยอะไรพูดดิเฮ้ย
เอาเสียงไปไหนได้เหี้ยค่ะ
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยได้สัตว์เสียงไปไหนได้เหี้ย
อะไร เรื่องพยายามได้สัตว์เหี้ยกากโอ้โห เฮ้ยด่าใครอ่ะเอ้ย
ดูแสนหนึ่งค่าอะไร
เนี่ย เนี่ย เก่งอยู่นะก็พอตัว ก็มั่นใจอยู่นะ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  ก็มั่นใจอยู่นะก็มั่นใจอยู่นะก็เก่งอยู่ ยากไอ้สัตว์ยากน้องยากยากไอ้หนูไม่ได้ยินเลย
เหี้ยแกมันโดน
มาดิเฮีย
มาดิเฮีย
มั่นใจมากเลยเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงชุบเพื่อน
แจ็คโง่เหี้ย
ก็มั่นใจอยู่นะก็
วายมันไม่ไหวแล้ว
ไหนอ่ะ
กูยิงให้ ไอ้เกี้ยวนี่มีอะไรเลยชุบเพื่อนด้านบนเพื่อนโดนชุบเพื่อน
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยนี่มันไม่ไหวแล้ว
เล่นเพื่อน
มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว
เนี่ยจมกอง
ไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว มึงไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไม้ล้มไม้ล้มเห็นป่ะไม้มาซ้ำ
วายอย่างโง่เลย
เฮ้ยเขาชุบด้านบน
มึงจะฟังตรงนี้เหรอ
เมอร์ลินซ้ำเมอร์ลินซ้ำ
เออตัดมาเหอะผมไม่รู้อะ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นด้วยไม่ได้ยินด้วยเอาจริง <laughs> ไม่ได้จะอะไรแค่อยากดูเฉยมันหลุดจริงเปล่า หลุดจะได้บอกมัน แล้วพาคุยนานอีกแล้วเนี่ยไหนบอกจะไม่คุยนานแล้ววะไม่คุยนานเลยวะ Discord แล้ว
พี่เกมมันเอาตังค์ให้พี่เท่าไหร่คนที่เช่ารถไป
60,000
อ๋อไอหัวเหลืองๆปะ
ใช่ใช่
อ๋อไม่รู้ครับก็ดูเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยเพื่อน กูถามสภาแล้วสภาบอกมันไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยนี่มันไม่เห็นติดต่อไอ้เหี้ยเลยเหรอ
ไม่มึงอยากรู้ไหมทำไมมันถึงไม่ติดต่อมึงอยากรู้ไหม
เออเพราะ
มันรอมันน้อยมันรอเพื่อนมันเข้า มันน้อยถ้าเอาตอนเนี้ยสภาถ้าสมมตินะคุยไปมันกลัวเว้ยมันกลัว
ไม่มันจะได้เล่นได้ไงในเมื่อมันหาเรื่องเราไอสัตว์
มันเล่นไม่ได้นะ
ใช่ใช่
มันมาเสือกเองอะไอ้เหี้ยแล้วมาห้าวใส่อะมึงบ้าเปล่า
มันต้องไปคุยกับสภานี่ไง
ไม่ใช่ไง แล้วสภาไม่เรียกมาคุยสักทีวะ
ไอเกมเพื่อน
เราก็เรียกแม่งเลย
เกม
ว่า
กูกลัวเหลี่ยมนี้ของสภาที่สภาบอกว่าเราสวนเนี่ยประเด็นตรงนี้เลย
ไม่เกี่ยวเว้ยเฮียนี่คือไม่เกี่ยวเลย
มันถอดชุด
แต่มันถอดชุดใช่ แต่ถ้าอีกมุมนึงสภาแจ็คสภาเอาเรื่องที่แบบไฟสองเมื่อกี้ปะ
ไม่เกี่ยวเพราะว่ามันยืนด่าเราเลยแบบปัญญาอ่อนแล้ว
ตั้งแต่แรกแล้วมันมั่วตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ต้นเหตุเดี๋ยวต้นเหตุดิ
ถ้าไม่ฟังเรื่องต้นเหตุมันก็แล้วแต่
เรื่องที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องต้นเหตุอยู่แล้ว
จะคุยไหมครับมีใครเรียกผมคุยไหมครับถ้าไม่มีผมได้ไป
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่มีใครเรียกผมคุยใช่ไหมครับ
ไอ้สองแก๊งสีม่วงมันสวนแล้วหมดใช่ปะ
สักครู่ครับ
สวนมีคาบุกิสวนแก๊งเดียว
อ๋อโอเคเห็นเหมือนกันงั้นนะเห็นคาบุกิสวนคนเดียวหัวชมพูเจ้าเดิม
ผู้หญิงด้วยผู้หญิงฝั่งนู้นสวน
ผู้หญิงก็มี คอยให้เรารออะไรวะตอนเนี้ย
พี่เทสเราต้องมาเคลียร์นะพี่
มันก็ตีกันเราตีกันตั้งแต่45แล้วไม่เหรอวะนี่มันก็จะชั่วโมงกันนะเว้ย
พี่เทสเราต้องมาเคลียร์นะพี่
ใช่ป่ะตอนที่ประกาศยกเลิกเรียนที่45
ตีหัวผมตาย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
พี่เทสตีหัวผมตาย
สองคนเลยอ่ะ
ไม่ไปแจ้งสภาไม่อะไรอ่ะมันก็ไม่มีอะไรถ้าฝั่งมันยังไม่แจ้ง
มันแจ้งแล้วมันแจ้งแล้วดิมันแจ้งแล้วน่ะไอสัตว์ ไม่แจ้งไปเดินไปหาสภาไหม ถามเดี๋ยวมันแจ้งแล้วป่ะเดี๋ยวเกมไปถามดิ ถ้ามันแจ้งได้ไปทำงานต่อไอ้เหี้ย ไม่มีใครไม่มีใครเรียกแก๊งผมใช่ไหมครับ จะได้ไป
ผมมาเข้าไปถามแล้วนะ ผมเข้าไปถามแล้วบอกว่าอ๋อผมมานั่งเล่นครับผมถาม NBA แล้ว
ใช่ครับอันเนี้ยคือไม่มีใครเรียกใช่ไหมครับผมได้ไป
ใช่ยังไม่มีใครเรียกเขาก็ยังไม่ได้เรียกใช่ครับ
นึกว่าเรียก ไปเหี้ยเสียเวลายืนรอแม่ง
ไอ้เหี้ยคาบุกิคาซ่าเนี่ยไง
แจ็ค
ไม่ครับ
ไหนแจ็ค
เข้ามา
อยู่นี่ครับอยู่นี่
แจ็คเอาตีไปเล่นหน่อย
ได้ครับได้ <laughs> เขาเป็นไรเนี่ย
เอาเข้าสล็อตเลย
มันแต่ว่ามันตอนนี้มันเหลือได้สล็อตเดียวครับ กลัวจะ
เอาเทไปก่อนก็ได้หม่องมันเคยตามไป
เดี๋ยวครับพี่
เทไปเล่นก่อน
พี่บอยสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
กลัวแบบไม่ได้มาคู่แล้วใจนี่กันไงกลัวจะเหงาไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเข้าก่อนเลยแจ็ค
โอเคครับได้ พาไปฆ่า หมกป่า ไม่น่ามีอะไรแล้วกันตรงนั้นอะ เราแยกย้ายกันงานร้านเดี๋ยวาเสียเวลา
แล้ว ไม่ตอนเนี้ย เราจะแยกกันไปงานร้านเหรอวะไอจูถ้าสมมติเราไปตีมันตอนแรกเงี้ยมันห่อได้หรอวะ
ไม่ได้นะไม่ขึ้นสภาไม่ออกจากสภา
ห้ามห่อ
ไม่ได้เลย
มันวิ่งผ่านสภาแล้วแป๊บนึง
เธอไม่ได้ยินเราหรือเปล่าเพื่อน
มันไม่ยอมให้เราไปหรอก
กูพูดอยู่ธนาคารใหญ่เนี่ยเพื่อน เสียงกูอยู่ธนาคารใหญ่เนี่ย ว่าไงจ๊ะ
เฮ้ยมันคุยกับสภาอยู่มันคุยกับสภาอยู่เห็นปะ
มาไงจ๊ะ งอนแน่เลยแบบทรงแบบทำหน้าบูดเป็นตูดเด็กอะ ใช่ปะ แบบไม่ได้เข้าเกม
อันนี้คือว่างสล็อตเดียวถูกไหม
ใช่ครับใช่
มีคนเข้าแทนปะ
ตอนนี้ยังดูอยู่ครับว่าจะเอาใคร
ที่ไม่ใช่คิงไซส์อ่ะ
ก็มีอยู่
คือตอนแรกว่าจะไม่เข้าถ้ามันเหลือสล็อตเดียวแล้วแบบ หมองไม่ได้มาด้วยอ่ะ
อย่าร้องเลยครับจะร้องทำไมอ่ะ
เขาเลยว่าเขาเลยแทงมาแล้วก็มาส่งเนี่ย
จะร้องทำไม
ไม่ได้ร้องจะร้องทำไม
จะร้องทำไมแค่เขาไม่ได้มาด้วยเองอ่ะ
พี่เพชรเรียกกันเหรอเรียกปะ
เนี่ยเมื่อกี้เดินมาเรียก
พี่เพชรมาบอก
เขาบอกว่า
จะแจ้ง
อ๋อเขาเรียกเลยใช่ไหม
เรียกคุย
ไอ้แจ็คมาแจ็ค
เออแป๊บนึง อย่าร้องครับอย่าร้องอย่าร้อง
รถบ้านมาไงนะ
คุณได้ข้างหลัง
เฮียคาบุกิคาตามาแล้วแจ็คตา
คุณได้
มาแล้ว
เต็มเลย
อันนี้รีบไหม
3-1
ไม่ครับก็เดี๋ยวไปคุยข้างล่างต่อเดี๋ยวคุยกับแก๊งก่อน
รออะไร
กลัว
เดี๋ยวไปคุยในสภาต่อมีเรื่องอยู่
แหมบ้านเราคนเยอะนะวันนี้บ้านเราคนเยอะ
จริงจริง
โอเคเดี๋ยวว่ากันครับ
เสิร์ฟน้ำกันไม่ทันเลยอ่ะ
เฮ้ย
ถามคนนี้ว่าไปเขียนบทกันเสร็จแล้วเหรอสองแก๊งอ่ะ
ไปเตรียมกันมาเสร็จแล้วอ่ะไปเตรียมกันมาเสร็จแล้วอ่ะ
น่าตัดสินใจให้เขาตัดสินใจผมไม่อยากไปบังคับหรืออะไรให้ตัดสินใจได้เลยไม่มีปัญหา ได้หมดทุกคำตอบไม่ได้ก็ไม่ได้ผิดใจกันอยู่แล้วชิว
ไปแจ็คมา ไป เจ๊มันทุบไอ้แจ็คมันทุบหัวกันแล้วสามแก๊งมันทุบหัวกันแล้วไอ้แจ็ค
ๆเอาเลยเอาเลยเต็มที่เต็มที่เลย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 
เขียนแต่คลิปแล้วมันเขียนแต่คลิปแล้ว
เอาเลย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 
รุ่นสคริปต์จะหาย